อืม อืม ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โฟนเองจ้า วันนี้โฟนจะมารีวิว นี่แน่ โมจิช็อกโกแลตค่ะของญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเนาะว่าข้างในมันจะเป็นยังไงเนาะ มาเริ่มแกะกันเลยค่ะ นี่ตรงนี้มันมีมุมตรงนี้เนาะ แกะข้างในกันเลยเนาะว่าข้างในมันจะเป็นยังไงมา อ่ะ ด้านนี้ดีกว่า นี่แน่ อุ๊ย ข้างในมีอีกนะคะ นี่ น่ารักจังเลยอะทั้งหมดมีอยู่แปดชิ้นนะคะ นี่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 เรามาแกะข้างในกันเลยดีกว่านะว่าข้างในรสชาติมันจะเป็นยังไง นี่ค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวหก นี่ อุ๊ย หอม หอมช็อกโกแลตอะมา เรามาลอง อุ๊ย นิ่มดีอะมาลองชิมดู อืม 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 อร่อยอะเหมือนขนมไมโลเลยอะอืม แป้งมันเหนียวเหนียวแบบ นุ่มไม่ถึงกับเหนียวมากอะอืม อร่อย อืม อร่อย อร่อย อืม ถามว่าหวานไหมก็ ไม่ถึงกับหวานมาก อะไรอ่ะ เหมือนบราวบราวนี่เลยอ่ะ เพื่อนๆเคยกินบราวนี่ปะมันเป็นแบบ เป็นเค้กอะสี เป็นเค้กช็อกโกแลตอะอืม อร่อยเหมือนกันเลยอะไม่ติดฟันด้วยนะเนี่ย อืม อืม ให้ดูขนาด นิ่มมากอ่ะ อืม อืม อร่อย อร่อย ในถุงเนี้ย สรุปทั้งหมดเนี้ยในกล่องนี้มีอยู่แปดชิ้นเนาะ อืม เฮ้ย อร่อยอ่ะ ครั้งที่แล้วโฟนรีวิวอ๋อ เคยรีวิวโมจิ แล้วก็เคยรีวิวไดฟุกุเนาะ โฟนรู้สึกว่าอันเนี้ย ไม่รู้อ่ะ ชอบนี้มากกว่า อืม ค่ะโฟนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โฟนด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะว่าโฟนจะมารีวิวอะไร เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย